ถ้าว่าข้ามมาได้ผมก็บ่ข้ามอะแต่เขาบอกว่าข้ามได้ข้ามได้อย่างเงี้ย
แล้วก็ไปจะไปขึ้นศาล
แม่นครับแต่ว่าศาลศาลมัน เลื่อนมาได้แล้วครับผมพยายามเลื่อนครับเลื่อนจนกว่าด่านจะเปิดเนี่ยแต่มันเขาห้ามเลื่อนได้อะครับ ก็จำเป็นต้องข้ามมาครับ
โอเคครับ ไอ้จ่องดังไหนครับ
อ่าน้ำเดินข้ามน้ำมาครับ
นี่ครับนี่ก็
แม่นรับนี่ครับ
ตรงนี้เลยเหมือนกัน
ครับ
อืม เสีย เสียให้คนฟังรายต่อได้ครับนี่
เขา บอกว่าเคลียร์ได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วเสียไปหกพันนะครับ
คนละสามปันไหมก็ครับ
คนละสามพันเลยครับ เหมือนเหมือนโดนจุข้ามมาครับ
อ๋อ อืม แล้วเขาจะไปทำงานที่ไหนเดี๋ยวเขาจะไปกลับไป
ผม จะกลับ
เรื่องหยัง
กลับบ้านนะครับ
กลับบ้าน
ครับพอดีมีธุระจำเป็นนะครับที่จะข้ามมา ก็เขาบอกว่าเขารับประกันเนี่ยครับ เคลียร์ได้เอียผมก็บ่ฮู้ยังไงครับ